หนังสือ 5 เล่มที่ผมแนะนำที่จะทำให้คุณ Level Up เล่มแรก Mindset โดย Carol Dweck Mindset หรือว่าใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา เป็นหนังสือเล่มแรกๆที่พูดถึง Growth Mindset และ Fixed Mindset ครับ คนที่มี Fixed Mindset คือกรอบคิดแบบตายตัว จะเชื่อว่าความเก่งความฉลาดเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เกิด แล้วก็พัฒนาไม่ค่อยได้ คนกลุ่มนี้จะชอบรู้สึกว่าตัวเองเก่ง เพราะฉะนั้นจะไม่ชอบความผิดพลาด ทำให้ไม่ค่อยชอบทำอะไรที่ท้าทาย เพราะกลัวว่าถ้าทำผิดจะโดนคนอื่นมองว่าไม่ฉลาด พอไม่ค่อยทำอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ไม่ค่อยยอมผิดพลาดเลย ทำให้กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยพัฒนาขึ้นครับ ส่วนคนที่มี growth mindset หรือกรอบคิดแบบพัฒนาได้ จะเชื่อว่าคนเราสามารถพัฒนาได้ตลอดเวลา ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้มากกว่าความเก่ง หรือว่าความฉลาดที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับ คนที่มีแนวคิดแบบนี้ไม่ชอบความล้มเหลวเหมือนกันนั่นแหละ แต่เขาไม่กลัวที่จะทำเรื่องยากๆ เพราะเขาคิดว่าความผิดพลาดและการเรียนรู้จากความผิดพลาด คือทางไปสู่การพัฒนา ทำให้สามารถผ่านความท้าทายได้ดีกว่า ฟื้นตัวจากอุปสรรคได้ดีกว่า และมีโอกาสไปถึงเป้าหมายได้ดีกว่าด้วย ถ้าคุณคิดว่าตัวเองมีกรอบความคิดแบบตายตัวก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนกรอบคิดได้ และหนังสือก็มีวิธีฝึกด้วย ผมแนะนำเล่มนี้สุดๆนะครับสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นคุณครู เพราะว่าการชื่นชมเด็กๆของคุณเนี่ยมีผลต่อการพัฒนากรอบคิดแบบตายตัวและกรอบคิดแบบพัฒนาได้อย่างมาก ถ้าคุณชมเด็กๆว่าเก่งจัง หล่อจัง ฉลาดจัง จะทำให้พวกเขาสร้างกรอบความคิดแบบตายตัวขึ้นมา แต่ถ้าคุณชมว่ามีความพยายามดีมาก มีวินัยดีมาก ขยันดีมาก คำชมแบบนี้จะทำให้เด็กๆพัฒนากรอบคิดแบบพัฒนาได้ขึ้นมาครับ เล่มที่2คือ Grit เขียนโดยคุณ Angela Duckworth หนังสือเล่มนี้พูดถึงคำว่า Grit หรือความทรหด ซึ่งเป็นการรวมตัวกันระหว่างความหลงใหลและความมุ่งมั่น เพื่อทำเป้าหมายให้สำเร็จ ผู้เขียนเชื่อว่าความทรหดจำเป็นต่อความสำเร็จมากกว่าพรสวรรค์หรือความฉลาด เหตุผลคือ การจะประสบความสำเร็จ เราต้องสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม ซึ่งก่อนที่จะมีผลงานยอดเยี่ยม เราจะต้องมี2สิ่งคือ ความสามารถที่ยอดเยี่ยม และความพยายาม และการจะมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม เราก็ต้องมี2สิ่งก็คือ พรสวรรค์และความพยายาม พรสวรรค์เป็นสิ่งที่ทำให้ได้เปรียบก็จริงครับ แต่ว่าความพยายามอย่างไม่ย่อท้อสำคัญกว่า สังเกตจากประโยคก่อนหน้า ความพยายามถูกพูดถึง2ครั้ง แปลว่ามันสำคัญกว่าพรสวรรค์ถึง2เท่า หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงวิธีหาสิ่งที่คุณหลงไหลหรือว่า passion วิธีพัฒนาความมุ่งมั่น ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วก็จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความทรหดสูง และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ คนเขียนหนังสือเล่มนี้กับคนเขียน Mindset เคยทำงานวิจัยร่วมกัน แล้วก็พบว่าหลักการของหนังสือทั้งสองเล่มเนี่ยมันไปด้วยกันได้ เพราะคนที่มีกรอบคิดพัฒนาได้ส่วนใหญ่ก็จะมีความมุ่งมั่นเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายมากกว่าคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวครับ หนังสือเล่มที่ 3 คือ Tiny Habits โดยดร. BJ Fogg หนังสือเล่มนี้เสนอแนวทางการสร้างนิสัยใหม่แบบเป็นระบบ ชัดเจนแล้วก็ทำตามได้ง่าย หลักการสำคัญคือการที่คนเราจะทำอะไรบางอย่าง ประกอบไปด้วย 3 ปัจจัย คือ 1. แรงจูงใจ คือคุณอยากทำสิ่งนั้นหรือเปล่า 2. คือความสามารถ คือคุณสามารถทำสิ่งนั้นหรือพฤติกรรมนั้นได้ง่ายหรือว่ายาก 3. สัญญาณ หรือสิ่งกระตุ้นให้ทำพฤติกรรมนั้น เจ้าสิ่งกระตุ้นเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่สิ่งที่คุณรับเข้ามาทางประสาทสัมผัส ความคิดของตัวเอง หรือว่าจากกิจกรรมบางอย่าง ถ้ามีแรงจูงใจและความสามารถเหมาะสม เราก็จะทำพฤติกรรมนั้นถ้ามีสิ่งกระตุ้นเกิดขึ้น แต่ถ้าแรงจูงใจหรือความสามารถไม่มากพอ ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งกระตุ้น เราก็จะไม่ทำพฤติกรรมนั้นครับ แรงจูงใจและความสามารถใช้ทดแทนกันได้ ยิ่งมีแรงจูงใจสูงก็มีโอกาสสูงขึ้นที่จะลงมือทำกิจกรรมยากๆ ในทางกลับกัน ถ้ากิจกรรมนั้นมันง่ายมากๆ เราก็ทำได้โดยไม่ต้องใช้แรงจูงใจเลย ก่อนที่ผมจะเล่ายาวเกินไปนะครับ สรุปสั้นๆก็คือหนังสือประยุกต์ใช้ความรู้นี้มาช่วยให้คุณสร้างนิสัยดีๆได้ โดยการสร้างนิสัยเล็กๆที่ทำได้ง่ายมากๆ เช่น ถ้าอยากออกกำลังก็ให้เริ่มด้วยการวิดพื้นแค่วันละ1ครั้ง แล้วชมตัวเองทันทีให้รู้สึกดี ถ้าทำแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่อง นิสัยเล็กๆนั้นก็จะเติบโตขึ้น ทำให้คุณกลายเป็นคนชอบออกกำลังได้ครับ คือมันฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อนะครับ แต่ว่าเขามีผลวิจัยรองรับ แล้วก็มีตัวอย่างจากคนที่เอาวิธีนี้แล้วไปใช้งานแล้วได้ผลจริงๆ ผมก็ลองใช้ผมก็ว่ามันได้ผลจริงนะครับ หนังสือเล่มนี้สำคัญกับคนที่อยากประสบความสำเร็จตรงที่นิสัยดีๆคือพื้นฐานของคนที่ประสบความสำเร็จ แต่การสร้างนิสัยดีๆเนี่ยมันยากแล้วมันก็ไม่ได้มาตามธรรมชาติ แต่วิธีการในหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยดีๆได้ง่ายขึ้น หนังสือเล่มที่ 4 วิธีชนะมิตรและจูงใจคนโดย Dale Carnegie จริงๆผมเห็นหนังสือเล่มนี้มานานมากนะครับ แต่ว่าไม่เคยสนใจเลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆ ก็เลยไม่คิดว่าจะชนะมิตรไปทำไม ก็เลยไม่รู้ว่าจะอ่านไปทำไมนะครับ ไม่รู้ว่าคิดแบบนั้นไปได้ยังไงนะจริงๆ คือเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้มันมีมากกว่าการหาเพื่อนครับ เพราะเขาพูดถึงวิธีการทำความเข้าใจคนอื่น และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นการให้เกียรติ หลีกเลี่ยงการวิจารณ์ตรงๆ เพราะมันทำให้อีกคนรู้สึกไม่ดี พอเขารู้สึกไม่ดีเนี่ย ก็ยากที่เขาจะทำตามคุณ มี2ประโยคจากหนังสือที่ผมชอบมากนะครับ เลยอยากอ่านให้ฟังด้วย ประโยคแรก คุณเดลคาร์เนกี้เขียนไว้ว่า ถ้าการอ่านหนังสือเล่มนี้สามารถสร้างประโยชน์ให้คุณเพียงอย่างเดียว คือทำให้คุณเข้าใจและมองเหตุการณ์ต่างๆในมุมของคนอื่นได้ดีขึ้น ก็แปลว่าชีวิตของคุณได้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ประโยคที่2คือ จงปฏิบัติกับผู้อื่นแบบที่คุณต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติกับคุณ จงทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ ถ้าแค่การให้ความสุขเล็กๆน้อยๆด้วยการชื่นชมคนอื่นอย่างจริงใจ คุณยังทำไม่ได้ คุณก็เป็นคนใจแคบที่สมควรประสบความล้มเหลวในชีวิตแล้ว คุณสามารถใช้หลักการในหนังสือเล่มนี้กับแฟน กับเพื่อนร่วมงาน กับคนในครอบครัว โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับคนเยอะๆ หรือถ้าคุณเป็นหัวหน้า ผมแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้มากๆครับ หนังสือเล่มที่ 5 คือ Failing Forward เขียนโดยคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ครับ ต้องยอมรับว่าผมไม่ชอบความผิดพลาดเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง แล้วก็กลัวว่าจะดูโง่ มันคืออาการของ Fixed Mindset แบบชัดเจนมาก การกลัวความล้มเหลวเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไม่กล้าออกนอกคอมฟอร์ทโซน ทำให้ไม่พัฒนา แล้วสุดท้ายก็ไม่ถึงเป้าหมาย ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลองทำดูเลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณอยากจะเอาชนะความกลัวความล้มเหลว หนังสือเล่มนี้คือคำตอบครับ เพราะว่าเขาจะสอนให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว สอนให้คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีขึ้น ทำให้รับมือกับความล้มเหลวได้ดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น เขาชี้ให้เห็นว่าความล้มเหลวหรือว่าความผิดพลาดเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จต้องผ่านการล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้น ถ้าคุณอยากไปให้ถึงเป้าหมาย ยังไงก็ต้องเจอกับความล้มเหลว ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งครับ สิ่งสำคัญคืออย่าท้อแท้ แต่ให้เรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับปรุงแผนการแล้วลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง